Idea Today เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย 90 ปีเฮเฟเล่เยอรมนีลุ้นรับ Mercedes-Benz New E-Class พร้อมของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย
สวัสดีค่ะเข้ามาพบกับวีกีและรายการ Ideas Today by Hafele ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้วีกี้พาคุณผู้ชมพามาที่โชว์รูมของ Hafele ที่สุขุมวิท 64 เพื่อมาพบกับไอเดียการเลือกอุปกรณ์ของบานประตูกระจกค่ะ วิธีการเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้การตกแต่งบ้านด้วยกระจกก็ได้รับความนิยมไม่น้อยเลยนะครับกระจกใสก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชื่นชอบความสว่างกับบรรยากาศที่เปิดโล่งในขณะเดียวกันยังทำให้ภายในบ้านดูกว้างขวางปลอดโปร่งเหมาะแก่การพักผ่อนด้วยแถมยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะโดยเฉพาะในช่วงกลางวันซึ่งแสงสว่างจะลอดเข้ามาในตัวบ้านได้อย่างเต็มที่การตกแต่งด้วยบานกระจกใสขนาดใหญ่สามารถมองเห็นรอบตัวบ้านได้แบบ 180 องศาแต่ถ้าหากบ้านกระจกจะทำให้เสียความเป็นส่วนตัวก็ขอแนะนำแค่ประตูกันก่อนและกันนะครับวันนี้ไอเดียของเราก็คือการติดตั้งประตูกระจกแบบบานเปลือยนั่นเองครับ ประตูกระจกบานเปลือยโดยทั่วๆไปจะมี 2 ประเภทด้วยกันนะครับนั่นก็คือบานสวิงและบานเลื่อนอุปกรณ์หลักๆในการติดตั้งก็จะแตกต่างกับประตูทั่วไปโดยสิ้นเชิงและมีไม่กี่ชิ้นครับซึ่งก็ได้แก่บานพับตัวหนีบกระจกโช้คสำหรับประตูบานสวิงและอุปกรณ์รางเลื่อนสำหรับประตูบานเลื่อนครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้วีกี้อยู่กับคุณจิตรกรเพื่อมาพูดคุยวิธีการติดตั้งบานประตูกระจกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณจิตรกร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณจิตรกรค่ะมีอะไรแนะนำถึงคุณผู้ชมไหมคะ
อือฮึ ก็การติดตั้งก็ บานสวิงแล้วก็บานเลื่อนนี่ก็ สำคัญที่สุดก็ขนาดต้อง เป๊ะเลยอะครับ แล้วก็การตัดอุปกรณ์ตัดกระจก ถ้าขนาดมันไม่โอเคเนี่ยครับก็ ส่วนมากจะการติดตั้งเนี่ยก็จะพลาดไปอะครับ
อืม
ครับ
แล้วส่วนวัสดุล่ะคะ
ส่วนวัสดุก็stainless steel brass นี่ก็แล้วแต่ดีไซน์แต่ผมก็ว่าคุณภาพ brass จะดีกว่าครับ
เราสามารถจะเลือกแบบดีไซน์ที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นวงรี
ครับ
แบบ square หรือเป็นกลมๆก็สามารถจะ เลือกได้ตามดีไซน์คอนเซปต์
ใช่ครับใช่ครับเรามีใช่มีโอกาสได้เลือกเยอะนะครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ว ตู้ shower ก็เหมือนกันใช่ไหมคะคุณจิตรกร
ครับตู้ shower ก็เหมือนกันครับ
ขอบคุณคุณจิตรกรที่ให้ความแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งอุปกรณ์กระจกลงในวันนี้นะคะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ในการติดตั้งนั้นนอกจากการเลือกชนิดของกระจกแล้วนะครับ การวัดหน้าบานและการวัดระยะการเจาะกระจกเพื่อติดตั้งอุปกรณ์นั้น ต้องแม่นยำเพื่อการติดตั้งได้พอดีของหน้าบานและอุปกรณ์ เพราะหากคลาดเคลื่อนแล้วคุณอาจจะเสียบานกระจกไปแบบฟรีๆก็ได้นะครับ ในการเลือกใช้อุปกรณ์สำหรับติดตั้งไม่ว่าจะเป็นบานพับหรือตัวหนีบกระจก นอกจากสไตล์ที่คุณต้องการแล้วสำคัญมากๆนะครับ เพราะควรเลือกขนาดที่เหมาะสมกับน้ำหนักและความหนาของบาน รวมถึงอุปกรณ์กุญแจล็อกที่ผลิตมาเฉพาะติดตั้งกับบานกระจกเท่านั้นครับ
ตอนนี้วิกกี้อยู่ที่ Two Shower ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์หลักก็จะมี crossbar นะคะ บานพับ และ ซีลยางค่ะ ส่วน ปุ่ม knob ก็จะเป็น accessory ค่ะ คราวหน้าวิกกี้จะมีไอเดียมาฝากเกี่ยวกับเรื่อง accessory ของบานประตูกระจกค่ะ แต่น่าเสียดายจังเลยนะคะ เวลาของรายการ Ideas Today by Hafele หมดลงแล้วนะคะพบกันข้างหน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในเวลา 6:55 ถึง 1 ทุ่มค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ Bye.